สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นแรงตามทองคำตลาดโลกระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสามจุดหกหกสอง ถึง สามสิบสามจุดเก้าสามห้า บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ Gold spot ช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลงระหว่างบริเวณ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดแปดเก้าศูนย์ ถึง สองพันเจ็ดร้อยสี่จุดสามห้า ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออนซ์โดยทองคำนะคะยังคงได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่รัฐบาลซีเรียถูกโค่นอำนาจเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้นำไปสู่การสูญญากาศทางการเมืองล่าสุดนะคะอิสราเอลได้โจมตีคลังอาวุธและรุกคืบที่ราบสูงโกลันซึ่งเป็นกันชนชายแดนระหว่างอิสราเอลซีเรียขณะที่ความไม่แน่นอนประเด็นจัดตั้งรัฐบาลใหม่ในซีเรียการเพิ่มงบประมาณด้านอาวุธของยูเครนและนโยบายภาษีศุลกากรของนายโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่สหรัฐและแนวโน้มที่ธนาคารกลางหลายแห่งนะคะมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งอาจเป็นปัจจัยสนับสนุนราคาทองคำท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ขณะที่นักลงทุนนะคะลดทอนโอกาสที่ธนาคารกลางญี่ปุ่น บี โอ เจ จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมกดดันค่าเงินเยนอ่อนค่าหนุนดอลลาร์เพิ่มเติมขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติม เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด อ้างราคาของวันที่ สิบเอ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกจากสมาคมค้าทองคำมากถึง สิบสี่ ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ สิบสี่ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขาย สี่หมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ สี่หมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ยี่สิบ สตางค์ขาย สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ สิบเอ็ด ราคาเป็นบวกไปที่ หกร้อยห้าสิบ บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ